สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูพยอมนะคะใน Let's Speak English ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้นะคะ วันนี้ครูพยอมมีหนึ่งคำศัพท์มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ครูพยอมก็เพิ่งเคยได้ยินวันนี้เหมือนกันนะคะ เพิ่งได้เรียนรู้มาวันนี้สดๆร้อนๆเหมือนกัน ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับทุกๆคนนะคะ นั่นก็คือคำว่า spooky spooky แปลว่าน่ากลัว เป็นคำที่ฟังแล้วดูน่ารักไหมมัน <laughs> ฟังดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ใช้คำว่า spooky ก็จะเท้าความอย่างนี้คือ วันนี้ครูพยอมมีสอนนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งนะคะ ก็เลยเอาหนังผีนะเรื่อง Shutter ใครเคยดูบ้าง Shutter กดติดวิญญาณอ่ะให้เขาดูนะคะเป็นภาคภาษาไทยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยฝึกฟังภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีหลาย ๆ ฉากมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะมีผีโผล่มานะ <laughs> เขาก็อุทานคำว่า that spooky คือเขาแบบอุทานคำว่า spooky ออกมาบ่อยมากๆ คือพยายามก็ไม่ได้ถามเขานะว่า spooky มันแปลว่าอะไร ก็เลยลองมาค้นดูใน dictionary นะคะ dictionary ใน Google นั่นแหละ ก็เลยได้ความหมายคำว่า spooky มานะคะ แปลว่าน่ากลัวเหมือนกับคำว่า scary เลยนะคะ ดังนั้นเราสามารถเอาคำนี้ไปลองใช้ได้นะคะ spooky ฟังดูน่ารักดีเนาะ <laughs> มาดูตัวอย่างเช่นเราบอกว่าอู้หนังเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัว this movie is spooky ค่ะ ก็หวังว่านะคะวันนี้นะคะทุกคนก็จะได้คำศัพท์ใหม่ไป ก็เดี๋ยวไงเจอกันคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ